แคโรนายว่าแม่จะทำอะไรให้ฉันกินน่ะ ไม่รู้เหมือนกันสิ แต่รู้สึกว่ามันจะต้องอร่อยมากๆเลย แม่จ๋า แม่จะทำอะไรให้หนูกินคะวันเนี้ย นี่ไงซูซี่ แม่จะทำสลัดผักให้กินน่ะ โอ้ดูสิ เฮ้ย นี่มันผักสดๆเลยนะเนี่ยวันเนี้ย มันจะต้องอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะลูก นี่แม่กำลังจะทำให้กินน่ะคลุกเคล้าเข้าไป อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ไง สลัดผัก น่ากินไหมจ๊ะลูก ว้าว น่ากินจังเลยค่ะคุณแม่ งั้นเดี๋ยวแม่จะเอาไปวางไว้ที่โต๊ะก็แล้วกันนะ ตามมากินสิจ๊ะลูก ได้เลยโหยแครอทสลัดผัก น่ากินสุดๆไปเลย ว้าว ดูสิ ของกินที่แม่ทำไว้ให้เนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยคุณแม่ ใช่แล้วจ้ะซูซี่ อย่าลืมกินเยอะๆด้วยนะจ๊ะลูก นี่ แม่ทำสุดฝีมือเลยนะจ๊ะวันเนี้ย ไหนๆก็เป็นวันหยุดของหนูแล้ว ก็ทานให้เต็มที่นะจ๊ะลูก ถ้าอย่างนั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะคะคุณแม่ เอ๊ะจะกินอะไรก่อนดี ตามสบายเลยนะจ๊ะลูกรัก กินให้หมดเลย แล้วก็กินเยอะๆด้วยนะ หนูจะได้อ้วนไง โอ้ยแม่อยากให้หนูอ้วนเหรอคะเนี่ย งั้นขอเป็นฮอทดอกนะ ฝีมือคุณแม่เนี่ย อร่อยสุดๆไปเลย <laughs> อย่าชมแม่เยอะสิจ๊ะ นี่แม่จะลอยแล้วนะจ๊ะเนี่ย กินสิลูก กินเยอะๆเลย แล้วคุณแม่ไม่กินเหรอคะเนี่ย ยังหรอกจ้ะ แม่ขอแค่ ชาแล้วก็กาแฟ ตอนเช้าแค่นี้แม่ก็อิ่มแล้ว ขอแค่แม่เห็นลูกกินอิ่มท้อง แม่ก็มีความสุขแล้วจ้ะ ซูซี่โหยคุณแม่ น่ารักสุดๆไปเลยอืมงั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะคะโหยของที่คุณแม่ทำแต่ละอย่างเนี่ย อร่อยสุดๆไปเลยอืมหนูจะกินให้หมดเลยโอ้อร่อยมากๆเลย อย่าเร่งกินขนาดนั้นสิจ๊ะลูก เดี๋ยวก็ติดคอกันพอดี ก็ของที่คุณแม่ทำอร่อยทั้งหมดเลยนี่คะ คุณแม่ ซูซี่ดีใจจังเลย ที่เกิดมาเป็นลูกของคุณแม่นะคะเนี่ย คุณแม่ทำอาหารได้อร่อยสุดๆไปเลย ขอบคุณนะคะคุณแม่ นี่ไม่คิดจะแบ่งแครอทกินบ้างเลยเหรอครับเนี่ย เหมียว น่ากินไปหมดเลย แม่เป็นอีกหนึ่งคนที่คอยปกป้องเราเสมอ <laughs> นายเอาไอศครีมของฉันไปทำไม นี่ฉันเพิ่งซื้อมานะเนี่ย <laughs> ฉันยังไม่ทันได้กินเลย <laughs> นายใจร้าย นายใจดำที่สุดเลย เฮ้จะร้องห่มร้องไห้ไปทำไมแบ่งคนอื่นเขากินบ้างสิก็ฉันอยากกินนี่นาไอติมของเธอมันน่ากินสุดๆไปเลย <laughs> เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะซูซี่นี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะลูก เอ๊ะเสียงคุณแม่คุณแม่ <laughs> คุณแม่คะเพื่อนเขาแย่งไอศครีมของหนูไป <laughs> หนูยังไม่ทันได้กินเลยเอ๊ะเพื่อนแย่งไปเหรอจ๊ะ นี่พ่อหนูน้อยทำไม ถึงได้เอาไอศครีมของเพื่อนไปล่ะจ๊ะเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนแย่งมาซะหน่อยไอติมมันมาอยู่ในมือของผมเองอะสงสัยมันคงจะอยากให้ผมกินละมั้งเนี่ย <laughs> ทำไมนายพูดแบบนั้นล่ะไอติมนี้ฉันเป็นคนซื้อมานะนายเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยหนูน้อยทำไมถึงแย่งของเพื่อนล่ะจ๊ะซูซี่มาเรียนที่นี่เพื่อต้องการเพื่อนที่น่ารักน่ารักถ้าหนูเลิกรังแกซูซี่แม่สัญญานะจ๊ะว่าจะซื้อขนมมาฝากหนูบ่อยๆเลยหนูเป็นเพื่อนกับซูซี่ได้ไหมจ๊ะ เอ๊ะให้ขนมผมบ่อยๆอย่างนั้นเหรอครับถ้าอย่างนั้นเออ ฉันคืนไอติมให้เธอก็ได้นะยายมีแมว เอ๊ะทำไมง่ายจังเลยเอ้าก็ง่ายสิถ้าฉันคืนไอติมให้เธอแล้วก็แม่ของเธอก็จะซื้อไอติมมาให้ฉันเยอะๆไงโอ้ย <laughs> นี่ฉันเนี่ยฉลาดสุดๆไปเลยใช่ไหมนี่ยายมีแมวอะไรที่ฉันรังแกเธอแล้วก็เธอก็ลืมลืมมันไปซะนะเอาเป็นว่าตอนเนี้ยฉันให้อภัยเธอเราก็มาเป็นเพื่อนกันก็แล้วกันนะ ฉันควรจะเป็นคนให้อภัยนายไม่ใช่เหรอ เออเออเออไม่เป็นไรอ่ะงั้นให้อภัยก็ได้โอ้โหยายมีแมวเธอนี่ฉลาดสุดๆไปเลยนะเนี่ยเธอรู้ไหมว่าถ้าเธอเป็นเพื่อนของฉันแล้วก็ฉันเนี่ยก็จะปกป้องเธอได้ด้วยนะเพราะว่าในห้องอ่ะไม่มีใครกล้าแย้มกับฉันสักคนอ่ะ <laughs> งั้นเธอก็มาเป็นเพื่อนกับฉันซะเถอะแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนคุ้มครองเธอเอง <laughs> ต่อไปเนี่ยมีขนมก็แบ่งๆฉันกินด้วยนะฉันไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะหนูน้อยที่ยอมเป็นเพื่อนกับซูซี่โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับผมยอมทุกอย่างอยู่แล้วเพื่อขนม <laughs> หวัดดียายมีแมวเราได้เป็นเพื่อนกันแล้วเขาน่าเป็นเพื่อนด้วยไหมเนี่ย นั่นก็คือเรื่องราวสมัยเด็กของฉันเองแล้วตอนนี้ฉันก็โตแล้วก็ทำงานแล้วด้วยฉันทำงานด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก แล้วเพื่อนของฉันก็ได้เป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลตอนเนี้ยฉันตั้งใจทำงานเก็บเงินเพราะสิ่งเดียวที่ฉันอยากเห็นมากที่สุดก็คือรอยยิ้มของคุณแม่
ฉันตั้งใจเก็บเงินเพื่อเอาเงินที่หามาได้มอบให้กับแม่ของฉันมันเป็นสิ่งที่ฉันภูมิใจที่สุดถ้าฉันสามารถทำมันได้ อีกแค่อาทิตย์เดียวเงินเดือนเดือนแรกของฉันก็จะออกมาแล้ว ฉันตั้งใจว่าจะเอาเงินเดือนเดือนนี้ ใส่มือของแม่ฉัน ฉันอยากให้แม่ภูมิใจที่แม่ไม่เสียแรงเลี้ยงลูกคนนี้มา อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆจังเลยอ่ะ ฉันอยากเห็นใบหน้าของแม่แล้วว่าแม่จะยิ้มแล้วก็ภูมิใจในตัวฉันแค่ไหนที่เห็นฉันประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน รอยยิ้ม คนที่เฝ้าเลี้ยงฉันมา อยากเห็นจังเลยนะหน้าของแม่ตอนที่ได้รับเงินของฉันแม่จะดีใจจนร้องไห้ไหมนะเคโร
แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปหาคุณแม่ที่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอครับ ไม่รู้ว่าอาการของคุณแม่ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ย
นั่นนะสิ หมอแม่ของฉันเป็นยังไงบ้าง
ซูซี่ หมอเสียใจด้วยนะ แม่ของเธออยู่ได้แค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นน่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวสิหมอไหนนายบอกว่ารักษาได้ไง
ฉันขอโทษด้วยนะซูซี่ ฉันเสียใจด้วยจริงๆอ่ะ
เอ๊ะอะไรของนายอ่ะทำไมมันไวแบบนี้ไหนนายบอกว่าแม่อาจจะอยู่ได้ สองถึงสาม ปีไงถ้ารักษาดีๆแล้วนี่ยังไม่ทันถึงสองปีเลยทำไมทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ละหมอ
คือซูซี่ มะเร็งมันลามไปถึงจุดสำคัญแล้วนะสิ หมอเสียใจด้วยนะ มันไวเกินไปอ่ะ เกินกว่าที่หมอจะรักษาได้ ในฐานะเพื่อนแล้ว ฉันเสียใจด้วยนะซูซี่ เธอไปใช้เวลากับแม่ ให้ได้มากที่สุดเถอะนะซูซี่
หมอ ไม่จริงใช่ไหมอ่ะนายกำลังล้อฉันเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ฉันขอโทษซูซี่
<laughs> แม่
เข้าไปเถอะนะซูซี่
หมอ <laughs> แม่แม่จ๋าแม่ แม่จ๋าแม่แม่เป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
เอ๊ะ ซูซี่ แม่คิดถึงหนูจังเลยลูก แม่ รู้ตัวเองดี ว่าแม่จะอยู่ได้ไม่นานแล้ว แม่รักหนูนะจ๊ะซูซี่ ขอแค่แม่เห็นหนู ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แม่ก็ดีใจที่สุดแล้วล่ะจ๊ะลูก
แม่จ๋าทำไมแม่พูดแบบนั้นล่ะหนูอยากให้แม่อยู่กับหนูไปอีกร้อยปีเลยนะจ๊ะแม่
ซูซี่ แม่ขอโทษนะจ๊ะ โลกนี้ ให้เวลาแม่อยู่ได้เท่านี้จริงๆ แม่รักลูกนะจ๊ะซูซี่ แม่ไม่ไหว
เอ๊ะแม่แม่จ๋า แครอแม่แม่ไม่อยู่กับฉันแล้ว แม่จ๋าแม่อย่าทิ้งหนูไป แม่ไม่อยู่แล้วหนูจะอยู่กับใคร แม่จ๋า
เอ๊ะซูซี่ แม่ของเธอ ไปไวกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย เธออย่าเสียใจไปเลยนะซูซี่ แม่เขาไปสบายแล้ว
ฉันไม่เหลือใครแล้วหมอฉันรักแม่ทำไมสวรรค์จะต้องพรากแม่ไปจากฉันด้วย
เฮ้ยเมาเมาเมาหัวราน้ำเอ้ยชีวิตผู้ไม่เคยสางเมาเออโอ้ยถึงบ้านได้ก็บุญเท่าไหร่แล้วเนี่ยเออทำไมวันนี้ฉันเมาแบบนี้แล้วเนี่ย เออเดินก็จะไม่ไหวอยู่แล้วเออนี่มันฝนตกหรือว่าหิมะตกกันแน่เนี่ยโอ้ตาลายตาลายเฮ้ยเข้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวจะไม่สบายอ่ะเออมีอะไรกินบ้างเนี่ยหิวชะมัดเลยเอ๊ะ คุณแม่ วันนี้มีอะไรให้ผมกินบ้างเหรอครับเนี่ย คุณแม่ยายนั่งทำอะไรของเขาอยู่นะ เออกำลังกินอะไรเนี่ยทำไมตาฉันลายแบบเนี่ย คุณแม่มีอะไรให้ผมกินบ้างครับเอ๊ะกลับมาบ้านแล้วเหรอจ๊ะเนี่ยไข่ลูกเขย เออผมลูกเขยเฉยๆครับไม่มีไข่อ๋อแม่ขอโทษด้วย จะกินอะไรเหรอแม่ไม่ได้ทำอะไรไว้ให้นะนะอ้าวทำไมพูดแบบนี้ล่ะครับคุณแม่เดี๋ยวก็สวยสิเอ๊ะอยากกินข้าวสวยหรือแม่ไม่ได้ทำข้าวสวยไว้ให้นะมีแต่น้ำอ่ะกินไหมลูกอ้าวอ้าวอ้าวสวยครับแม่สวยไม่ใช่อยากกินข้าวสวย เฮ้ยนี่ ภรรเมียของผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ยอ๋อเขาทำงานอยู่ในห้องนะจ๊ะถ้าอย่างนั้นผมจะเข้าไปคุยกับภรรเมียของผมคุณแม่ ก็ยืนรออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่มีกับข้าวใช่ไหม เออแบบนี้จะต้องเจอดีซะหน่อยแล้ว เฮ้เซล่าเซล่าเธออยู่ไหนพี่กลับมาแล้วน้องเซล่า เธอทำอะไรของเธออยู่เนี่ย เอ๊ะพี่มีอะไรของพี่ฉันกำลังทำงานอยู่นะตอนเนี้ยอย่ามายุ่งได้ไหม เฮ้ยไม่ยุ่งได้ยังไงพี่กลับมาเหนื่อยๆเนี่ยแม่ของเธอไม่มีของกินไว้พี่เลยเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะเซล่าเธอหันมาคุยกับพี่ก่อนเดี๋ยวนี้โอ้ตอนนี้เมามากเลยนะอะไรของพี่อีกเนี่ย เฮ้ยเมามาอีกแล้วใช่แล้วเมาแล้วก็โมโหหิวด้วยตอนเนี้ย เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่าคุณแม่ไม่ได้ทำกับข้าวให้คุณพี่อีกแล้วใช่แล้วแม่ของเธอไม่ทำกับข้าวให้ฉันน่ะ เธอต้องไปจัดการให้พี่ด้วยนะเซล่า ไม่อย่างนั้น พี่ไม่ยอมจริงๆด้วย เฮ้ย โอเค เดี๋ยวฉันจะไปจัดการคุณแม่ให้ก็แล้วกันนะคะ ฉันรักพี่อยู่แล้ว พี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยเซล่าจะจัดการให้เองค่ะพี่เอส ดีมากที่รัก สมแล้วที่พี่รักเธอ ไปจัดการแม่ของเธอซะ เออได้ค่ะ เฮ้ย นี่คุณแม่คะ คุณแม่ทำไมถึงไม่ทำกับข้าวไว้ให้สามีหนูล่ะคะคุณแม่ เซล่า ก็สามีของลูกน่ะ เมามาทุกวันนี้จ๊ะ บางครั้งเขาก็ไม่กินข้าว บางวันเขาก็กิน แม่ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนดี แม่กะว่าจะทำตอนเขาเลิกงานนะสิ นี่นี่นี่เธออย่าไปฟังแม่เธอนะ เขาพูดไปอย่างนั้นล่ะ เขาไม่ตั้งใจจะทำกับข้าวให้พี่ จริงด้วยสิคะแม่ แม่ไม่ตั้งใจที่จะทำกับข้าวให้แฟนหนูละคะเนี่ย แบบนี้เราก็คงจะอยู่บ้านหลังเดียวกันไม่ได้แล้วนะสิคะคุณแม่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะเซล่า ฟังแม่ก่อนสิลูก แม่กะจะทำให้เขาเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวแม่ไปทำให้นะ มันสายไปแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่ไม่นับถือแฟนของหนูเลย คุณแม่ไม่คิดจะทำกับข้าวไว้ให้แฟนหนูเลย คุณแม่บกพร่องมากเลยนะคะเนี่ย งั้นหนูขอไล่คุณแม่ออกจากบ้านหลังนี้ค่ะ คุณแม่ไม่ต้องอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวหนูจะจ้างคนรับใช้มาแทน ดีมากเลยเซล่า เธอทำถูกใจพี่มากเลยนะ ไล่แม่เธอออกจากบ้านหลังนี้ไปเลย อยู่ไปก็รกหูรกตา กับข้าวก็ไม่ทำให้พี่กินด้วยนะเนี่ย จริงอย่างที่พี่เอสว่า คุณแม่น่าจะออกจากบ้านหลังนี้ไปได้แล้วนะคะ โอ้เซล่า เธอน่ารักที่สุดเลย พี่รักเธอจริงๆเลยนะเนี่ย ที่เธอเข้าข้างพี่เนี่ย แม่ของเธอสมควรที่จะโดนไล่ออกไปจากบ้านหลังนี้แล้ว ไปสิครับคุณแม่ แม่ยกบ้านหลังนี้ให้หนู แล้วหนูมาไล่แม่อย่างนั้นเหรอ เพราะผู้ชายคนนี้คนเดียวใช่ไหม เซล่า ทำไมหนูทำแบบนี้กับแม่ <laughs> ลูก ลูกของฉัน ทำไมถึงได้รักหลงสามีขนาดนี้ เซล่า แม่ของเธอไปแล้ว โอ้ย ที่รัก ฉันรักเธอที่สุดเลย ต่อไปนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่จะเป็นคนดูแลเธอเองนะเซล่า ที่ฉันทำแบบนี้เนี่ย ก็เพราะพี่นะจ๊ะพี่เอส พี่อย่าทิ้งฉันไปไหนนะ ตอนเนี้ยฉันทำเพื่อพี่ได้ทุกอย่างเลยจ้ะ เธอทำดีมากเซล่า ต่อไปนี้ บ้านหลังนี้เนี่ย ก็จะมีแค่เราสองคน แม่เป็นคนทำตัวเองนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอยากจะไล่แม่ไปเลย เซล่า ทำไมถึงทำกับแม่ได้ เห็นผู้ชายคนนั้นดีกว่าแม่เหรอเนี่ย แล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยบ้านก็ไม่มีให้อยู่แล้ว เซล่าคือว่าพี่มีเรื่องอยากจะบอกนะนะ เออพี่อยากให้เซล่าโอนบ้านหลังนี้เป็นชื่อพี่จะได้ไหมอ่ะเอ๊ะทำไมเหรอจ๊ะพี่ก็บ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นชื่อฉันพี่ก็อยู่ได้นี่ไม่เห็นเป็นไรพี่กาอยู่แล้วเชียวว่าถ้าพูดไปแบบนี้เนี่ยเซล่าจะต้องไม่ยอมยกบ้านหลังนี้พี่อย่างแน่นอนอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิจ๊ะพี่ทำไม พี่ถึงอยากได้บ้านหลังนี้เป็นชื่อพี่นักล่ะจ๊ะเซล่าพี่ตกงานอ่ะพี่กลัวเซล่าจะทิ้งพี่ไปนะสิ พี่ขอหลักประกันได้ไหมอ่ะ โถพี่ฉันก็คิดว่าอะไรพี่เพิ่งตกงานได้แค่วันเดียวเองนะจ๊ะ เออก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเซ็นยกบ้านนี้พี่นะจ๊ะก็ฉันรักพี่นี่นาเดี๋ยวบ้านหลังเนี้ยฉันจะเซ็นให้วันนี้เลยจ้ะโอ้เซล่าเธอเป็นคนดีจริงๆเลยพี่รักเธอที่สุดรับรองว่าพี่จะไม่มีวันทิ้งเธอเลย เมาเมาเมาวันนี้เมามาอีกแล้วเออขับรถจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเมาเหล้าดีกว่าเมาใจเมาอะไรไม่ทุกข์ใจเท่าเมาเธออะฮึอะเฮ้ยเฮ้ยพี่นี่ก็ปากหวานจริงๆเลยนะจ๊ะเนี่ยเฮ้ยนี่บ้านของพี่เหรอจ๊ะเนี่ยงั้นฉันขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะจ๊ะโอ้ยดูสิวันนี้ทำไมพี่แต่งตัวเท่แบบนี้ล่ะจ๊ะเนี่ยนี่เลยแชะไว้เลยฉันจะเก็บไว้แล้วก็เอาไปแชร์ใน เฟซบุ๊ก ให้เพื่อนๆฉันเห็นด้วยว่าแฟนใหม่ของฉันเนี่ยหล่อเท่ขนาดไหนหูยดูสิเฟี้ยวสุดๆไปเลยโอ้ที่รักเดี๋ยวจะตากฝนเป็นหวัดเอานะจ๊ะ เอ๊ะดูสิเป็นห่วงฉันด้วยเหรอจ๊ะเนี่ยน่ารักฝุดๆไปเลยหูย น่ารักจังเลยนะจ๊ะเนี่ยโอ้ นี่ฉันโดนแฟนใหม่จุ๊บเหรอเนี่ยโอ้ใจละลาย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะแซนดี้เข้าไปในบ้านพี่ดีกว่าไหมบ้านพี่เนี่ยกว้างกว้างนะจ๊ะเข้ามาด้านในเลยอุ๊ยรอด้วยสิจ๊ะเดี๋ยวแซนดี้จะตามเข้าไปด้านในนะเอ้ยไปสำรวจดูซิว่าบ้านใหญ่ไหมเนี่ยโอ้ใหญ่มากเลยจ้ะใหญ่พอๆกับพี่เลยเข้ามาดูด้านในสิแซนดี้เฮ้ย แย่แล้ว ยายแกอยู่บ้านแล้วเนี่ยเอ๊ะพี่จ๋าพี่เอสใครเหรอจ๊ะนั่นน่ะ เออคือว่า คนรับใช้นะจ๊ะคนรับใช้บ้านพี่เอง เอ๊ะเสียงใครอ่ะ
เอ๊ะ พี่เอส พี่เอสกลับมาแล้วเหรอคะเนี่ย เดี๋ยวสิ พี่เอส พาใครมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ใครกันน่ะ
นี่หล่อน หล่อนเป็นใครเนี่ย มาอยู่บ้านฉันได้ยังไงอ่ะ
สวยแล้วสิ แซนดี้ มาคุยกับพี่ตรงนี้แป๊บสนึง เอ๊ะ มีอะไรเหรอจ๊ะพี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ คือว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็น
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็เป็นเมียของพี่เอสนะสิ
เออ คือว่าอะประมาณนั้นเหรอจ๊ะแซนดี้
เอ๊ะ พี่เอส ไหนพี่เอสบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนรับใช้ไง นี่ อะไรกันเนี่ย ฉันไม่ยอมนะ พี่เอส พี่ต้องไปเคลียร์นี่ ไปเคลียร์กันให้รู้เรื่องเลย ไม่งั้นฉันไม่ยอมจริงๆด้วย
เออ จะผลักมาทำไมกันล่ะเนี่ย เออ คือว่าเซล่า นี่คือแฟนใหม่ของฉันเองอ่ะ เธอ ก็สวัสดีเขาซะสิ
นี่อะไรกันคะพี่เอส พี่จะให้ฉันไปสวัสดีเมียใหม่ของพี่เนี่ยนะ
เอ๊ะ อะไรกันน่ะ
ฉันเป็นแฟนใหม่ของพี่เอสนะ แล้วเราก็รักกันมากด้วย เธอต่างหากล่ะ ที่ควรจะออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ พี่เอส ฉันรักพี่นะ แล้วฉันก็ต้องการให้พี่ไล่ผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้านหลังนี้ไปด้วย
เออ คือว่า เซล่า เธอควรจะออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ เพราะบ้านหลังเนี้ยมันเป็นชื่อฉันแล้ว
เอ๊ะ ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้กับฉันล่ะ ฉันไล่แม่ออกจากบ้านหลังนี้ไป ก็เพื่อพี่ ฉันเซ็นยกบ้านหลังนี้ให้ ก็เพราะพี่ ฉันรักพี่คนเดียว แล้วทำไมพี่ถึงได้พาผู้หญิงคนนี้เข้ามาหยามฉันถึงในบ้าน แถมไม่พอ พี่ยังไล่ฉันออกจากบ้านอีกเหรอจ๊ะพี่เอส ฉันรักพี่นะ พี่อย่าทำแบบนี้กับฉันสิ
โถโถโถ ยังจะมาบีบน้ำตาอีกเหรอเนี่ย พี่เอส ไล่ผู้หญิงคนนี้ออกไปซะ ไม่อย่างนั้นล่ะก็ แซนดี้จะกลับบ้านนะคะเนี่ย โอ้แซนดี้ ใจเย็นๆจ้ะใจเย็นๆ นี่ เธออย่ามาบีบน้ำตาได้ไหมอะเซล่า เธอออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ
ใช่แล้วจ้ะพี่เอส แฟนเก่าก็เหมือนแก้วเหล้าแตก อย่าเก็บมาชงกินเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะบาดปากเอาจ้ะพี่เอส
โอ้ พูดเรื่องเหล้าเนี่ย ถูกใจพี่จริงๆเลย น้องแซนดี้
พี่เอสจ๋า เราเข้าไปดูห้องนอนกันดีกว่าเนาะ ยืนอยู่ตรงเนี้ย เหม็นสาบจังเลยอะพี่เอส
โอ้ แซนดี้ พี่ก็ว่ามันเหม็นสาบนะแถวเนี้ย เซล่า ฉันออกมา ฉันหวังว่าคงจะไม่เจอเธอยืนอยู่ตรงนี้นะ แซนดี้ เข้าไปดูห้องนอนพี่ดีกว่าเนาะ
โอ้ยพี่เอส ไปกันดีกว่าค่ะ อย่ายืนอยู่ตรงนี้เลย แซนดี้ไม่ชอบ ไหนล่ะคะห้องนอนของพี่เอสน่ะ พาแซนดี้ไปดูหน่อยสิคะ
โอ้ แซนดี้ตามพี่มาทางนี้สิจ้าสาวน้อย
โอ้ยพี่เอส รอแซนดี้ด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ยฉันทิ้งคุณแม่พอเลือกผู้ชายเร็วๆคนนี้นะเหรอสุดท้ายฉันก็ต้องโดนเฉดหัวออกจากบ้านหลังนี้สินะ <laughs> คุณแม่หนูขอโทษหนูโดนกรรมตามสนองแล้ว <laughs> คุณแม่คุณแม่อยู่ที่ไหนคะเนี่ย <laughs> ไอ้ผู้ชายเลว
เซล่าจากที่ฉันฟังเธอพูดมาเนี่ยเธอจะต้องตกนรกหมกไหมอย่างแน่นอน ถ้าเธอไม่อยากให้หมกมันไหม้นะเธอห่อใบตองเยอะๆนะ อะไรของนายเนี่ยเหมือนใช้เวลามาล้อเล่นไหมเออฉันขอโทษ เธอบาปแน่นอนอ่ะเธอทิ้งแม่เธอเลือกผู้ชายเร็วๆคนนั้นได้ยังไงอ่ะ ฉันเสียใจฉันขอโทษฉันสำนึกผิดแล้วเธอไปบอกกับแม่เธอดีกว่าไหมเซล่า แม่ครับแม่จะไปไหนล่ะครับเนี่ย
ก็แค่รถวันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวนะสิจะมานี่เลยพาแกมาซื้อเบอร์เกอร์กินไง
โอ้ยผมจะได้กินเบอร์เกอร์เหรอครับเนี่ยว้าว ลาปากลาปาก
ลาปากซื้อที่ไหนอ่ะฉันไม่ได้บอกว่าจะซื้อลาบให้กินซะหน่อย
มันไม่ใช่แบบนั้นครับแม่
เอ๊ะ
เออ แม่สาวน้อย คือ ป้าป้าขอตังค์หน่อยได้ไหมป้าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วป้าหิว
เอ๊ะป้าจ๋าทำไมถึงได้อดข้าวหลายวันแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ป้าไม่มีตังค์ ป้าถูกลูกไล่ออกจากบ้านป้าไม่มีที่ไปจ้ะ
น่าสงสารจังเลยคนที่อยากมีแม่ให้อยู่ด้วยแต่กลับไม่มีโอกาสคนที่มีแม่อยู่ด้วยแท้ๆแต่กลับไม่ดูแลใส่ใจท่านเลยสวรรค์ทำไมถึงไม่ยุติธรรมเลย ป้าจ๋าถ้าป้าไม่มีที่ไปป้าไปทำงานบ้านฉันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะให้ตังค์ป้าไว้ใช้เอง หนึ่งพันบาท พอใช้ไหมจ๊ะ
โอ้แม่สาวน้อย ทำไม ถึงได้เป็นคนที่จิตใจดีแบบนี้ถ้าลูกของป้าได้ครึ่งหนูสักครึ่งก็คงจะดีสินะ
อย่าโทษใครเลยค่ะคุณป้าทุกคนล้วนมีกรรมคุณป้าคะไปทำงานบ้านหนูกันดีกว่านะคะมาขึ้นรถเถอะค่ะ
โอ้แม่หนูน้อยทำไมถึงได้เป็นคนดีจังเลยป้าสัญญานะจ๊ะว่าถ้าป้าเป็นแม่บ้านที่บ้านหนูป้าจะทำงานบ้านไม่เกี่ยงเลย
คุณป้าดูเป็นคนใจดีจังเลยนะคะเนี่ยไม่เป็นไรหรอกค่ะขอแค่คุณป้าไปทำงานที่บ้านกับหนูหนูก็คงจะมีความสุขขึ้นเยอะเลย เฮ้ยหิวข้าวจังเลยคุณป้าคะมีอะไรให้ซูซี่ช่วยไหมอ่ะ
เอ๊ะคุณซูซี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะไปนั่งเลยเดี๋ยวป้าเนี่ยจะเป็นคนทำให้กินเองไม่ต้องห่วงนะคะคุณซูซี่อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วค่ะ
ว้าวดูสิ เฮ้ย หอมสุดๆไปเลยค่ะคุณป้า ให้หนูช่วยไหมอ่ะ หนูเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะก็ได้นะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณซูซี่ ไปนั่งที่โต๊ะเลย เดี๋ยวป้าจะเอาไปเสิร์ฟเอง นี่ไงเสร็จแล้ว
ว้าว น่ากินจังเลย งั้นหนูไปนั่งรอที่โต๊ะนะคะ
โอเคเลยจ้ะหนูซูซี่
เฮ้ย หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว ว้าว ดูสิ ของกินเต็มโต๊ะเลยอะเคอาโร
นี่ได้แล้วจ้ะ ไข่ดาวกับฮอทดอก
ว้าว หอมน่ากินจังเลยอะคุณป้า มาทานด้วยกันสิคะ
เออ ไม่เป็นไรจ้ะหนูซูซี่ ป้าเป็นแม่บ้าน เดี๋ยวป้าไปนั่งทานในครัวได้จ้ะ
อย่าพูดแบบนั้นสิคะคุณป้า ซูซี่ไม่ถือ ถ้าคุณป้าปล่อยให้ซูซี่กินคนเดียว ซูซี่ก็กินไม่อร่อยนะสิ ไม่มีคนกินด้วย เหงาแย่เลย
คุณซูซี่นี่ขี้อ้อนจังเลยนะคะเนี่ย ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าจะกินเป็นเพื่อนเอง
เย้ ดีจังเลย ทานเยอะๆเลยนะคะคุณป้า
จ้าจ้า
<laughs> งั้นหนูขอชิมนี่ก่อนเลยไข่ดาว อร่อยมากๆเลย เอ๊ะ อะไรอีกนะ ว้าว ขอเป็นสลัดก็แล้วกันนะคะ ซูซี่ชอบกินสลัดมากเลย อือหือ อร่อยจังเลยนะคะเนี่ย คิดถึงคุณแม่จังเลยอ่ะ คุณแม่ซูซี่ ทำสลัดอร่อยเหมือนกันเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ทานเยอะๆเลยนะคะคุณซูซี่
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณป้า อืม อร่อยมากๆเลย กับข้าวมื้อนี้เนี่ย ซูซี่ มีคนกินเป็นเพื่อนด้วย อืม มันทำให้กับข้าวที่บ้านหลังนี้ อร่อยขึ้น เป็นเท่าตัวเลยนะคะเนี่ย
ปกติแล้วแม่ของผม เขานั่งกินข้าวอยู่คนเดียวนะครับ คุณป้า จริงเหรอคะเนี่ยคุณซูซี่ งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ป้า จะนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนคุณซูซี่ ไปตลอดเองนะคะ
คุณป้า คุณป้าใจดีจังเลยนะคะเนี่ย ซูซี่ขออย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เอ๊ะ อะไรเหรอคะคุณซูซี่
ซูซี่ ขอเรียกคุณป้าว่า คุณแม่ได้ไหมคะ
เอ๊ะ มันจะดีเหรอคะคุณซูซี่
ได้ไหมคะ คุณแม่
คุณซูซี่ ได้สิคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ขอบคุณนะคะ ต่อไปนี้ หนูจะไม่เหงาแล้ว หนูได้มีแม่ คนที่สองมาเติมเต็มชีวิตของหนูแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณสวรรค์ที่ทำให้ฉันได้เจอคนดีๆบนโลกใบนี้ ขอบคุณมากเจ้าค่ะ
เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ การทำความดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเห็นเสมอไปนะคะ แต่ว่าขอแค่เราทำแล้วเรามีความสุขก็พอแล้วเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆกันด้วยนะคะ เวลาที่พี่นุ้ยลงคลิปใหม่ๆเนี่ยน้องๆก็จะได้ดูก่อนใครเป็นคนแรกยังไงกันล่ะสำหรับซีรีส์หัวหน้าห้องนะคะ ขอยกยอดไปวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้วจ้า หมอ แม่ของฉันกำลังจะตายใช่ไหมหมอ
ถ้าตามที่เธอเขียนแล้วก็ แม่เธอก็ต้องตายนะซูซี่ แต่ที่ฉันเห็นวิ่งแวบเข้าไปในห้องเมื่อกี้ น่าจะยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย